แฟนคลับช็อกพิธีกรและนายแบบคนดัง LGBTQ+ ถูกพบเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 กรกฎาคมตำรวจสงสัยอาจเป็นการจบชีวิตตัวเอง เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 มีรายงานข่าวเศร้าในวงการบันเทิงญี่ปุ่น เมื่อริวเชล พิธีกร นายแบบและนักร้อง LGBTQ+ วัย 27 ปี ถูกพบเสียชีวิตภายในสำนักงานของเขาเอง ในเขตชิบุย่า ซึ่งยังไม่มีการเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตออกมา แต่ทางตำรวจระบุว่ากำลังสืบสวนว่าเป็นการทำอัตวินิบาตกรรมหรือไม่ ขณะที่ทางครอบครัวของเขายังไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับข่าวการเสียชีวิตสำหรับริวเชล เขาเป็นทั้งพิธีกร นายแบบ นักร้องและนักเคลื่อนไหว ซึ่งเขาเคยแต่งงานกับเพื่อนนางแบบที่มีชื่อว่า เปโกะ เปโก ในปี 2559 และทั้งคู่มีลูกชายด้วยกันหนึ่งคน แต่ต่อมาในเดือนสิงหาคม พ.ศ. 2565 ทั้งคู่หย่าขาดจากกัน หลังจากนั้นริวเชลได้ออกมาประกาศว่าเขาจะไม่ถูกระบุเป็นเพศชายและสามีอีกต่อไป ซึ่งเป็นสิ่งที่เขารู้สึกเป็นภาระมาตลอดชีวิตแต่งงานทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายทางโลกออนไลน์ แต่อย่างไรก็ตามเขายังอาศัยอยู่ร่วมกับเปโกะและลูกชาย แต่ก็มีชาวเน็ตญี่ปุ่นจำนวนมากออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างต่อเนื่อง และมีการต่อว่าเขาว่าทำให้ลูกขาดพ่อ จนกระทั่งในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทางอดีตภรรยาของริวเชลได้ออกมาปรากฏตัวในวิดีโอ YouTube ปกป้องอดีตสามีของเธอและบอกว่าเธอสนับสนุนในสิ่งที่เขาเป็น ต่อมาริวเชลก็ได้กลายเป็นบุคคล LGBTQ+ ที่มีอิทธิพลในประเทศญี่ปุ่น เป็นที่รู้จักจากสไตล์การแต่งตัวแบบไร้ข้อจำกัดทางเพศ แต่เมื่อเริ่มมีชื่อเสียงมากขึ้น เขากลับตกเป็นเป้าหมายการบูลลี่บนโลกออนไลน์ ซึ่งส่วนใหญ่วิพากษ์วิจารณ์ชีวิตส่วนตัวและเพศสภาพที่เขาเป็น